โดโดโดมึงปิดไมค์ใน TS ดิปิดไมค์ใน TS ดิ
ปิด เออปิดไมค์ TS
อ้าว
อ้าว เดี๋ยวเพิ่มเสียงในเกมก่อน อุ๊ยร้องเพลงร้องเพลง
<laughs> เฮ้ยเสียงมันไม่ชัดเหมือนเมื่อคืนวะ <laughs> ร้องเพลง
โอ้โหโคตรเก่าอ่ะโคตรเก่าเลย
โยกด้วย
<laughs>
<laughs>